เอาเลยเหรอวะ
จังหวะนี้พี่ทิวชุดมัง คุยอ่ะ
มาครับยังนะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ชุดเลยเอา อะไรวะ มีเวลาเปลี่ยน turn เปลี่ยน turn เปลี่ยน turn เปลี่ยน turn
จังหวะนี้พี่ทิว
เฮ้ยเอ้ย อ้าว2-0ต่อเลยต่อเลยเปลี่ยน turn ต่อเลยต่อเลยต่อเนื่องต่อเนื่อง2-0อ้าวเสีย turn ครับ จับดิเอ้าจับเลยจับเลยมันไกลแล้ว เดี๋ยวบอกเวลาให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเวลาให้ ต่อเลยต่อเลย
อ่ะวิ่งบาดมบาดมบาดมเย่
อ้าว
บาดีบาดีบาดมบาดมบาดมเย่เย่
เอ้ย
เท่าไหร่
สอง30 วิ
เดี๋ยวรังแกคนไม่วอร์มไอ้เหี้ย เฮ้ย
10 9 8 7 6 5นับแล้วนับแล้ว 3 2 1เอ้ย